อย่าได้กลัวหรือว่าอย่าได้อายที่จะลุกขึ้นมาสร้างคอนเทนต์ มาทำคลิปนะครับ มาสร้างคลิป คลิปสั้นคลิปยาว มาสร้างเนื้อหาสาระไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าข้อความคลิปต่างๆนะครับ เราก็ลุกขึ้นมาทำ ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาสร้างโพสต์ ไม่มาผลิตคลิป ไม่มาถ่ายภาพ ไม่มาหาข้อความอะไรต่างๆ ลงโพสต์อะไรไปบ้างเลยนะครับ เราก็ไม่มีเครื่องมือนะครับที่จะไปหารายได้นะครับ จากการลงคลิป จากการลงรูปภาพ จากการลงโพสต์ จากการสร้างคอนเทนต์ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังอายอยู่นะครับ ก็สลัดความอายนะครับ สลัดความเขินอาย ความกลัว ความเกรงใจคนอื่น ความกลัวว่าคนอื่นจะมองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนกันนะครับ ว่าเวลาเรามาสร้างคลิปเรามาทำคลิปเนี่ย ก็เกรงว่าคนอื่นเขาจะมองเราไม่ดีเนาะ วันนี้ที่ออกมาอยู่หลังบ้านนะครับ วันนี้มาอยู่บริเวณหลังบ้านนะครับ ก็เพราะว่าทำข้างหน้าก็รู้สึกเขินอายอยู่แหละนะครับ แต่ว่าเราก็เริ่มต้นจากการมาทำตรงที่มันสงบสงบมันเงียบนิดนึงนะครับ เราจะได้มีสมาธิด้วยอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มันเป็นบรรยากาศที่สงบ แล้วก็เป็นบรรยากาศสวยๆนะครับ ที่จะส่งให้กับเพื่อนๆได้เห็นทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ ที่มันมีความสวยงาม แล้วก็เป็นความสงบด้วยนะครับสำหรับการมีสมาธิในการทำคลิปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างของการออกมาทำคลิปนะครับ ที่อาจจะเริ่มต้นจากการอยู่ในที่ที่สงบอยู่ในที่ที่ private นะครับ อยู่ในที่ที่เราสามารถจะพูดได้โดยที่เราอาจจะไม่มีเสียงอะไรรบกวนกดดันมากจนเกินไป นอกจากเสียงไก่ขันและเสียงนก เสียงอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแมงวัน <laughs> นะครับ นิดหน่อยเราก็สามารถที่จะมาพูดได้ ก็ต้องเริ่มแบบนี้ก่อนนะ เริ่มออกมาแบบเงียบๆก่อน ผมก็เห็นครีเอเตอร์หลายๆคนนะครับ แบบช่องดังๆเบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับ เขาก็ออกมาพูดเหมือนกับว่าเขาก็หาที่สงบเหมือนกันนะ หาที่สงบ หาที่ที่เป็นธรรมชาติ หาที่ที่เหมือนกับแอบๆซ่อนๆตัวนะครับ ออกมาพูด คนที่ออกไปพูดตรงที่มันมีคนเยอะๆสาธารณะเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ น้อยน้อยน้อยที่จะเห็นผมก็เดี๋ยวจะ challenge ตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะหรือว่าเราจะออกไปพูดในที่แบบที่ที่เป็นที่สาธารณะดีนะครับ ที่มีคนผ่านไปใครผ่านมาดี ก็ยังมีความเขินอายอยู่ <laughs> นะครับ ก็เลยเราแอบมาทำแบบนี้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าได้เขินอย่าได้อายนะครับ ต้องมีความกล้าที่จะปลุกตัวเองขึ้นมาทำโพสต์ทำคลิปแล้วก็ มาถ่ายภาพมาทำข้อความนะครับ แล้วก็มีความคิดอะไรที่เป็นการความคิดที่เหมือนกับเป็นแนวการปฏิบัติ หรือว่าข้อคิดคำคมที่เราตกผลึกเอง หรือว่าเราไปคัดลอกจากคนอื่นมาก็ตามแต่นะครับ ไม่จำเป็นต้องคิดเองนะครับ บางทีเป็นข้อคิดดีๆ ที่คนอื่นเขาคิดไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเราอาจจะเอามานำเสนอในรูปแบบใหม่อย่างเงี้ยก็ได้ ไม่ได้ผิดกฎนะครับ เราก็เอามาลงได้ ข้อคิดคำคมเนี่ยมันเข้าถึงคนได้มากได้เร็วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการไม่เขินไม่อายที่จะออกมาทำคลิป โดยการเริ่มต้นจากการมาอยู่ในที่ที่สงบในที่ที่ แบบนี้นะครับ เป็นธรรมชาติหรือว่ามีความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เริ่มทำคลิปจากแบบนี้ก่อนแล้วค่อยๆ ขยายออกไปสู่ที่สาธารณะที่มีคน อึกทึกครึกโครมจอแจเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็ยังทำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็จะ challenge ตัวเองนะครับ ที่จะเข้าไปถึงจุดนั้นได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะออกมาทำคลิปอย่าได้อาย ออกมาทำคอนเทนต์อย่าได้อาย ออกมาถ่ายภาพก็อย่าได้อาย อย่าได้อายที่จะเอาภาพเอาคลิป เอาโพสต์ เอาข้อความที่เราตั้งใจทำเนี่ยลงไป ในช่องของเรานะครับโพสต์นั่นแหละเรียกว่า บางคนถ่ายได้แล้วจะโพสต์ดีไม่ดีอายเหลือเกินนะครับ หรือว่าทำได้แล้วจะโพสต์ดีหรือไม่ดีนะครับ ถ้าเราไม่โพสต์จบนะครับอย่าพูดถึงเรื่องของการสร้างรายได้สร้างตัวตนสร้างอะไรมันก็ไม่มี เพราะฉะนั้นมันจะต้องเริ่มต้นจากการ ไปถ่ายทำไปหาข้อมูลเรียบร้อยเอามาตัดแต่ง เอาอยากจะนำเสนออะไรแบบไหนแค่ไหนนะครับ แล้วหลังจากที่เราตัดแต่งเติมให้มันดูกลมกล่อม พอดีแล้วในมุมมองของเรา ในความคิดของเราเสร็จแล้วก็ลงโพสต์ไปนะครับ เพื่อนๆเขาก็จะเข้ามาดู ดูแล้วอาจจะแบบว้าวนะ <laughs> แล้วก็แบบสนับสนุนเรากดคอมเมนต์กดแชร์กดอะไรให้เราเต็มไปหมด หรือดูแล้ว เฉยๆ หรือดูแล้วกดโกรธนะหรือว่าไม่พอใจ ก็แล้วแต่ อันนั้นมันก็แสดงว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะ หนึ่งดูเวลาเราโพสต์ไปแล้วเนี่ยมีคนชอบก็ประสบความสำเร็จแล้วเราโพสต์ไปแล้วมีคน เขาเฉยๆ ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะ มีเราโพสต์ไปแล้วมีคนไม่พอใจ หรือว่าคนเขารู้สึก หมั่นไส้หรือว่าคนเขารู้สึกยังไงไม่รู้แหละ หมั่นเคี้ยว <laughs> หรือว่า เขาไม่ชอบอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นความสำเร็จของครีเอเตอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยากจะปลุกเพื่อนๆทุกคนนะครับลุกขึ้นมากล้าที่จะทำโดยเริ่มต้นจากพื้นที่ส่วนตัวเงียบๆก่อน แล้วค่อยขยายไปนะครับ แล้วทำได้แล้วก็ต้องเอามาตัดมาต่ออะไรเล็กๆน้อยๆหรือไม่ตัดต่อก็ได้ใครตัดต่อไม่เป็น เราก็ลงโพสต์ มันไฮไลท์มันอยู่ที่สร้างแล้วก็ลงโพสต์ไปนะครับ เมื่อเราลงโพสต์ โอกาสที่จะมีคนรู้จักคนเห็นสร้างตัวตนขึ้นมาก็มีนะครับ แล้วก็โอกาสที่เราจะมีรายได้ก็มีตามมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ รายได้เริ่มจากการเริ่มทำคลิป ถ่ายภาพแล้วก็ลงโพสต์สร้างเนื้อหาคอนเทนต์ให้คนได้รับชมนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของรายได้ครับ